วันนี้เรามาเข้าเรื่องของไททันกันนะครับผมว่า หลายๆคนถามผมว่าเราจะทำยังไงให้ไททันเราตีแรงขึ้นสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมีไททันแล้ว อ่าเราไม่รู้จะทำยังไงให้ไททันมันตีแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบต่างๆกันเลยดีกว่าครับ อ่าทีนี้เรามาในส่วนของเรื่อง perk นะครับผม perk ก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันที่ทำให้ damage ไททันเราแรงขึ้นนะครับ perk หลัก perk แรกเนี่ยที่ผมอยากแนะนำเลย อยากให้คนที่จะหาก่อนนะครับ คือ perk Art of War ครับ เป็น perk เนี่ยก็คือของมันพูดก็คือง่ายๆ คือเพิ่ม damage ของไททัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมแรงมากนะ ถ้าเกิดคุณบวกสิบนะครับ แล้วก็โจมตีคลิกซ้ายเร็วขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ถามว่าเร็วไหมเร็วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ส่วน perk ต่อไปก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับอ่ะต่อไป perk นี่เหมือนกันครับ อ่า perk นี้มีประโยชน์ตรงที่ทำให้เราแปลงร่างได้ทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ ถ้าเราบวกสิบนะ Awakening Bar Fast เร็วขึ้นก็คือทำให้อ่า Awakening อ่ะทำให้เราแปลงร่างเร็วขึ้น พูดประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ไททันเห็นในเห็นเราในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็ All Stack Titan บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ควรจะหาเหมือนกันนะครับ perk นี้ควรจะมีนะครับ ส่วนป้องกัน ป้องกันเนี่ยก็ใส่ตามผมเลยก็ได้ อ่านี่ก็ Heal Regen ว่า ห้า หน่วยนะครับ ห้า หน่วย แล้วก็ อ่ารับ damage แรงขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยถ้าผมตามเข้าใจนะครับ ส่วนตรงเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเรารับ damage ซ้ำๆกันน่ะครั้งต่อไปเราจะไม่ได้รับ damage นะครับ ซึ่งมันทำให้เรา เอ่อมีโอกาสรอด ค่อนข้างสูงนะครับผม แล้วก็ perk เนี่ย พูดง่ายๆก็คือเหมือนทำให้เราอะ ถึกขึ้น แล้วก็เลือด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน่วย อือฮึ แล้วก็รับ damage ได้ได้แบบว่าพูดง่ายๆคือทำทำให้เราถึกถึกขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะฮะอืมส่วน support <coughs> ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ ใส่ตามผมเลยก็ได้ก็โซฟี perk เหมือนกัน ก็โซฟีก็เห็นไททันในระยะ ทุกตัวนะครับที่อยู่ใน map ประมาณนี้นะครับ อือฮึ อ่าแล้วก็ อ่า heal ที่ทุกครั้งที่เรา kill ไททันนะครับ ก็จะ heal ให้เรานะฮะถ้าผมเข้าใจผิดนะ ถ้าผมเข้าใจถูกก็ ก็ตามนะ ถ้าเกิดผมเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ผมอ่านตามที่ผมเข้าใจเนาะอืมส่วน perk นี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือเหมือนจะเป็น โอ เอ็ม ดี เครื่องย้ายสามมิติบาบา speed control แก๊สอะไรทำให้เราแบบ อยู่ได้นานขึ้นเรื่องเรื่อง โอ เอ็ม ดี เนาะก็ไม่ได้ผลไม่ได้ผลกับเกี่ยวกับไททันเท่าไหร่นะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็น perk นี่นะครับ perk R Art of War นะครับที่เราควรจะหาก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น perk นี้ครับ อืม ประมาณนี้เลย ถ้าอยากให้ใส่ก็ใส่เหมือนผมก็ได้ ถ้าอยากถึกหรืออยากแรงนะครับ ก็ใส่เหมือนผมเลยก็ได้ครับ อันนี้จะเป็น full damage full buff นะครับ full ของแดงเลยประมาณนี้นะฮะ มาในส่วนต่อไปครับ การ์ดครับ การ์ดอะถ้าคุณอยาก full damage คุณใส่ตามผมเลยก็ได้ คุณหาตามผมเลย ชิ้นแรกที่คุณจะมีก็ควรเป็นอ่าอันนี้ครับผมผมอธิบายคร่าวๆก็คือ Awakening Bar Fast เร็วขึ้นก็คือแปลงร่างเร็วขึ้น แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแปลงได้เลยก็คือถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับหลอดม่วงๆครับ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วสามารถแปลงร่างได้เลยนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ damage แรงขึ้นต่อที่บาร์สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ยิ่งเรามีบาร์เยอะ damage ก็ยิ่งแรงขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ส่วน อ่า perk ชิ้นนี้ก็คือทุกครั้งที่เราเสียเลือด อ่ามันจะเพิ่ม damage ศูนย์จุดสี่ ประมาณนี้ ยิ่งเราเสียเลือดเสียเลือดเยอะก็ยิ่ง damage แรงขึ้นนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอ่า kill Titan เหมือน stack Titan ยิ่งเยอะยิ่งแรงประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดข้อมูลผิดก็ต้องขออภัยนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากแรงคุณก็ใส่ตาม perk ผมเลยก็ได้ ที่ผมใส่ณตอนนี้นะครับ ก็แรงมากๆ อ่า ส่วนการ์ดที่สี่เนี่ย ถ้าเป็นการ์ดอื่นก็ดีครับ เพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจว่าการ์ดเนี่ย ถ้าผมเข้าใจในตามผมเข้าใจก็คือ ถ้าเกิดว่าเราโอกาสรอด one hit ได้ มันจะบวกเปอร์เซ็นต์ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก speed อืม attack พวกนี้ครับมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์บาบาบาตามนี้นะซึ่งการ์ดไว้เนี่ย จริงๆ ไม่ไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้ หรือจะไปใส่เป็นการ์ดตัวอื่นก็ได้นะครับ การ์ดอันที่สี่นะครับอ่าฮะ ต่อมาเรามาดูเครื่องสวมใส่ที่เป็นพระเอกหลักของเรานะครับ พระเอกหลักของเราที่ผมใส่ Artifact จริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าไม่มี Artifact หน้าแดงอ่ะ ก็ไม่เป็นไรก็ได้นะครับ เป็น Artifact ทองหรือเป็นมงกุฎก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าให้ดีก็ควรที่จะมีครับหน้าแดง หน้าแดงนะครับ ถ้าถามว่าหน้าแดง drop จากไหนนะครับ วิธีหาหน้าแดงคือ drop จากในบอสไลเนอร์ครับ นี่ครับอยู่ในกล่องเห็นไหมโอกาส drop ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งหาจากใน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  raid บอสนะครับ เรามาดูว่าหน้าแดงเนี่ยมันบวกอะไรบ้างนะครับ อ่าหน้าแดงเนี่ยจะบวกเหมือน damage stack ของไททัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์น่าจะใช่ อืม แล้วก็เพิ่มอัตราการแปลงร่างของไททันบวกอีกหนึ่งครับ อืม แล้วก็อ่า Awakening Bar ทำให้บาร์ของไททันน่ะที่เป็นตัวหลอดของแปลงร่างของไททันน่ะหมดช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับ ส่วน Orb Artifact เหมือนกันครับ วิธีทำให้ damage ของไททันแรงคืออยู่ที่ Orb Artifact ตัวนี้ครับ เห็นไหมอ่าอันนี้คือพูดง่ายๆคือ damage ของไททันโดยตรงครับ เราหา orb ตัวนี้เลยครับ สอง อันเลย ถ้าเกิดตันได้ก็ดีครับ เหมือนกันเลย ผ้าพันคอก็เป็นผ้าพันคอแดงก็ได้ครับ ผมใส่เป็นผ้าผ้าพันคอแดงของอ่ามิคาสะนะครับ อือฮึ ก็ผ้าพันคอแดงผมก็เป็น orb เหมือนกันครับ ตันได้ก็ดีครับ หาตันได้ก็ดี แล้วก็ orb ของมันข้างล่างก็คือ hook เร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ dash cooldown เร็วขึ้นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ จะสร้างห้องเป็นเอเลนนะครับ ส่วน mod ผมไม่ติ๊ก โอ ดี ดี เนาะเพื่อความไวนะครับ ผมติ๊กเป็นประมาณนี้แล้วกันครับ ตาม rate จบจบภายในประมาณ ต้องจบภายใน ก่อนถึง หก นาทีครับ ผมขอติ๊กเนาะจะได้ง่ายๆ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมเราลองไปดูกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดู damage ที่บอสกันบ้างนะฮะ ดูว่าเราจะ damage เท่าไหร่นะฮะ ขออนุญาตซัดเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ มันยังไม่เห็นผลนะฮะ ต้องรอมันก่อนเดี๋ยวรอผมแปลงร่างก่อนนะฮะ นี่ครับ damage ล้านสองนะครับ อันนี้ล้านสองนะ ที่ผมยังไม่ได้แปลงร่างนะครับ แปดแสนนะครับ ทีนี้เราดูตอนแปลงร่างนะ แล้วทีนี้ดูเลือดผมลดเรื่อยๆนะครับ แล้วยิ่ง damage ผมจะยิ่งแรงขึ้นนะครับ ต่อยธรรมดาสี่แสนนะครับ อันนี้ไม่ติด damage เหลืองเนาะ นี่ครับล้านสี่นะครับ นี่ถ้าติดติด damage เหลืองก็หกหกแสนถึงเจ็ดแสนนะครับ ที่ผมลองมา นี่ครับ นี่ครับ ถ้าผมเปิดหมัดหมัดฟ้านะครับผมต่อยหกแสนนะครับ ถ้าติด damage เหลืองนะครับหกแสน นี่หกแสนแปดนะครับ ขออนุญาตเพิ่มเลือดนะฮะ เห็นไหมครับ ดูเลือดบอสครับ อันนี้ผมโซโล่นะครับ เลือดบอสค่อนข้างลดไวนะครับ เห็นไหมหนึ่งล้านหนึ่งนะครับ ค่อนข้างลดไวนะครับ เห็นไหมเจ็ดแสนละ นี่ครับล้านหกนะครับ เห็นไหม damage เหลืองล้านหกนะครับ อันนี้คือผลมาจากของ full damage ไททันหลาย ๆ อย่างนะครับ นี่ นี่นะฮะ ต่อยธรรมดาครับ ไม่ได้ใส่หมัดหมัดฟ้าก็ห้าแสนถ้าติด damage เหลือง อ่ะ บอสมันต่อยพอดีเนี่ย ต่อยพร้อมกัน นี่ครับ ต่อยธรรมดา damage เหลืองอยู่ที่เจ็ดแสนสี่นะครับเจ็ดแสนสี่เนี่ยฮะ เราใส่หมัดฟ้าเนาะ ใส่สนับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ damage ก็จะประมาณนี้ฮะโอเค นี่ครับ ใช้เวลาจบบอสอยู่ที่ประมาณ สาม นาที ยี่สิบสาม วิ แต่ถ้าเร็วสุดอยู่ที่ประมาณ สอง นาที ห้าสิบ วิ ประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้เวลาเนาะ